ต้องได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน เหมาะสำหรับคนที่ใช้สกินแคร์เท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล มีปัญหาผิวหยาบกร้าน ความหมองคล้ำ ฝ้ากระต่างๆ ที่ดูแลเท่าไหร่ก็ไม่เกลี้ยงสักทีนะ
นะฮะสวัสดีคุณเป้ครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
คือต้องบอกผู้ชมแบบนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะการที่ดูแลผิวหน้าเนี่ยไม่ใช่วันๆหนึ่งสักแต่ทาครีมอย่างเดียว มันต้องมีต้นตอ
ค่ะ
คือต้องเคลียร์ผิวหน้าให้ดีซะก่อนแล้วครีมเนี่ยมันถึงจะช่วยได้ใช่ไหมคุณเป้
ใช่ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะ เป้เป็นคนที่มีปัญหาผิว 8 ปีเต็มเลยค่ะพี่หนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นรอยฝ้ารอยกระด้วยความที่เราใช้สเตียรอยด์อะค่ะมาแบบทั้งสารเคมีทั้งสารสเตียรอยด์ที่มันตกค้างในผิว ก็เลยทำให้เราอยากที่จะทำสกินแคร์มาตอบโจทย์ตัวเอง โจทย์การทำสกินแคร์ของเป้ก็เลยหนึ่งเลยต้องได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่มีประสิทธิภาพและ 2 ต้องได้ความปลอดภัย เป้ก็เลยทำสกินแคร์ตัวนี้ออกมา test เพื่อทดสอบผลลัพธ์กับสถาบันระดับโลก Spincontrol ว่าผลลัพธ์ที่เราทำออกมาเนี่ยมันได้หรือเปล่า เพราะว่าเราต้องการผลลัพธ์ที่มันสามารถวัดค่าได้ และส่งไปตรวจกับสถาบัน Dermatologist Test ประเทศญี่ปุ่น เพื่อการันตีว่าตัวเนี้ยมันเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายแบบเป้จะใช้ได้ไหม ก็เลยได้มีโอกาสทำสินค้าอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนวัตกรรมตัวนี้ค่ะ สบู่เคลียร์ผิวเสื่อมตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่อยู่ด้านบนของเราที่มันตายแล้วนะคะ ให้หลุดลอกออกไปจากผิวเราโดยเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับคนที่ใช้สกินแคร์เท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล มีปัญหาผิวหยาบกร้าน ความหมองคล้ำ ฝ้ากระต่างๆ ที่ดูแลเท่าไหร่ก็ไม่เกลี้ยงสักทีนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วออกไป และสิ่งสำคัญนอกจากที่จะทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ ยังทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่น ไม่บางและมีสุขภาพผิวที่แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ กระแสตอบรับดีมากๆ เรากระจายสินค้าตัวนี้ค่ะ ถึงมือลูกค้าจริงๆเนี่ยเป็นล้านๆชิ้นแล้วค่ะ จนเราได้เป็นรางวัล ทั้งตัว Innovation ปี 2023 ปี 2022 แล้วก็ตัว Product of the Year แล้วก็ตัวรางวัล Top SME Award ซึ่งเป็นรางวัลสาขาวิจัยและพัฒนายอดเยี่ยมแห่งปีจากคณาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งตอนนี้แบรนด์ Y8 เคยมาที่นี่รอบหนึ่งแล้วค่ะพี่หนุ่ม
ใช่เคยมาแล้วแล้วก็มาวันนี้มาตอกย้ำอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเห็นบอกว่าคนสนใจกันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะสบู่ตัวนี้เคยเปิดตัวมา 30,000 ชิ้นแล้วขายหมดภายใน1ชั่วโมงเลย ถ้าวันนี้ไม่ทันก็คือต้องรอของอีกไม่
ก็ตัวใครตัวมันกันแล้วกัน
ต่ำกว่า 45 วัน
ก็คือก็ฟอกก่อน
ฟอกทิ้งไว้เช้าเย็นไม่เกินแบบ 30 วิถึง 1 นาที เพื่อที่จะให้มันผลัดเซลล์ผิว
อ๋อฟอกไว้แล้วก็ทิ้งไว้ใช่ไหมฮะแล้วก็ให้ล้างออกวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ฟอกไว้ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดนะครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ